ผลงาน นางสาวภาสินี วงค์คำ โรงเรียนบ้านซาตมงคลวิทยา เสนอ เรื่อง เยาวชนยุคใหม่ใส่ใจกฎจราจร
การปฏิบัติในการขับรถที่ถูกต้องคือ ผู้ขับรถต้องขับรถเร็วไม่เกินอัตราที่กฎหมายกำหนด ห้ามขับรถในลักษณะกีดขวางการจราจร หรือลักษณะที่ผิดปกติวิสัย บริเวณที่ผู้ขับรถไม่ควรบีบแตรได้แก่ โรงเรียน สถานที่ราชการ โรงพยาบาล เป็นต้น ข้อกฎหมายการจราจรฉบับใหม่ จึงมีประกาศให้ใช้กฎหมายจราจรฉบับใหม่ ตามพรบจราจรทางบก ฉบับที่ สิบสาม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีรายละเอียดดังนี้ หนึ่ง ผู้ที่ขับรถย้อนศรปรับไม่เกิน สองพัน บาท จากโทษเดิมปรับไม่เกิน ห้าร้อย บาท สอง ไม่สวมหมวกนิรภัย ปรับไม่เกิน สองพัน บาท จากโทษเดิมปรับไม่เกิน ห้าร้อย บาท สาม ผู้ขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยต่อชีวิตหรือร่างกายของผู้อื่น ปรับไม่ถึง ห้าพัน บาทถึง สองหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ จากโทษเดิมปรับตั้งแต่ สองพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท หรือฝ่าฝืนทั้งจำทั้งปรับ ขับขี่รถจักรยานยนต์อย่างปลอดภัยนะคะทุกคน ด้วยรักและห่วงใย